สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรามองยังคงมี sentiment ในเชิงบวกได้ต่อเนื่องนะคะ จะเห็นได้ว่าในภูมิภาคของเราเช้านี้เนี่ยที่ตลาดที่เปิดไปก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนะคะ ญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้นะคะ ก็ปรับตัวขึ้นกันค่อนข้างที่จะดีนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นผลพวงจากเรื่องของในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ที่มีการลงนามกันสำหรับข้อตกลงการค้าเสรี อาร์เซป นะคะ ซึ่งเป็นสัญญาทางการค้าเสรีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ คิดเป็นสัดส่วนของคือจำนวนประเทศที่เข้าร่วมทั้งหมดมี สิบห้า ประเทศนะคะ ก็เป็นอาเซียน สิบ ประเทศ แล้วก็บวกอีก ห้า ประเทศนะคะ ซึ่ง ห้า ประเทศนี้ก็คือ ญี่ปุ่นนะคะ เกาหลีใต้นะคะ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็จีนนั่นเองนะคะ ทำให้โดยภาพรวมของทั้ง สิบห้า ประเทศนี้มีขนาด จี ดี พี แล้วก็ประชากรรวมกันเนี่ยประมาณ หนึ่งในสาม ของโลกนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ โดยรวมแล้วก็คือ จี ดี พี รวมกันเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกนะคะ ทั้ง สิบห้า ประเทศนี้ แล้วก็ขนาดตัวตลาดของผู้บริโภคเนี่ยมีประชากรรวมกันถึง สองจุดสาม พันล้านคนนะคะ ทำให้มองว่าเป็นข้อตกลงที่มีความยิ่งใหญ่ค่อนข้างเยอะนะคะ ที่ตกลงกันไป แล้วก็ไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่หนึ่งในสิบห้าประเทศที่มีการลงนามในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องลองหาดูว่าประเทศเราที่ลงนามแล้วเนี่ยทำให้มีประโยชน์ในเอื้อประโยชน์ของเราในกลุ่มสินค้าไหนบ้างนะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยจากการวิเคราะห์แล้วก็คิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยไทยก็มีการลงนาม เอฟ ที เอ กับกลุ่มประเทศพวกนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของอาเซียนก็มีการลงนามกันอยู่แล้วนะคะ ประโยชน์ที่เราจะได้รับส่วนเพิ่มเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของ supply chain เราอยู่ในวงจรห่วงโซ่การผลิตนะคะของประเทศต่างๆที่เขาอาจจะเริ่มมีการข้อตกลงในการลดภาษีระหว่างกันในครั้งแรกนะคะ อย่างเช่นจีนกับญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นะคะ กับจีน นิวซีแลนด์นะคะ กับเกาหลีใต้ ก็คือสรุปแล้วคือตัว plus ห้า ที่เขาจะมีข้อตกลงร่วมกันเนี่ยเป็นครั้งแรกในการลดภาษีในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเช่นจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีข้อตกลงในเรื่องของการลดภาษีเรื่องของการนำเข้า สินค้าญี่ปุ่นในตลาดจีนนะคะ ได้แก่พวกประเภทรถยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์นะคะ เครื่องจักรนะคะส่วนญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันในส่วนของตลาด ที่ทำตลาดในญี่ปุ่นก็คือเป็นพวกเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ เครื่องเล่นเกมนะคะ ส่วนญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ก็จะเป็นพวกยาสูบผลิตภัณฑ์พลาสติกนะคะ กับนิวซีแลนด์จะเป็นอาหารพวกชีสนมเนื้อสัตว์นะคะ เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยจะมีเซมิคอนดักเตอร์นะคะ ไอ ซี ของยานยนต์แล้วก็ผลิตภัณฑ์พลาสติกนะคะ นิวซีแลนด์กับญี่ปุ่นเนี่ยจะมีพวกรถยนต์รถบรรทุกนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยการที่ไทยจะมีโอกาสผ่านเข้าไปในส่วนห่วงโซ่การผลิตของเรานี้คือเป็น supply chain ให้เขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมีในกลุ่มยานยนต์นะคะชิ้นส่วนนะคะเคมีภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ยางพลาสติกนะคะหรือว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บางประเภทนะคะเม็ดพลาสติกนะคะต่างๆเหล่านี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มหลักๆที่เราจะได้ประโยชน์นะคะน่าจะเอื้อประโยชน์จากข่าวนี้นะคะแล้วก็ข้อตกลงร่วมกันในอนาคตซึ่งยังไงก็คงต้องติดตาม ดูความต่อเนื่องของของทางปฏิบัตินะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยลงนามสำเร็จไปแล้วในในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่คิดว่าการที่จะเริ่มต้นลดภาษีกันจริงระหว่างกันจริงๆให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คงจะเริ่มต้นในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้านะคะก็ คงต้องติดตามผลได้จากภาคการส่งออกของเราที่มีลุ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของลุ้นต่อไปของวันนี้ในระยะสั้นที่จะมีก็คือเรื่องของการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สามนะคะซึ่งก็แน่นอนที่สุดก็คงคาดว่าน่าจะฟื้นตัวจากจุดที่ต่ำที่สุดในช่วงไตรมาสที่สองขึ้นมานะคะแต่ก็ยังคงติดลบในเชิง year on year นะคะอย่างตลาดคาดการณ์นะคะจาก Into Investing เนี่ยก็คาดการณ์ว่าไตรมาสที่สามเราจะติดลบไป แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแต่จะฟื้นตัว สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะซึ่งภาพโดยรวมก็คือถือว่าฟื้นตัวจากตัวเลขที่โชว์มาในไตรมาสที่สองนะคะที่ติดลบไปถึง สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Q on Q นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดูดีขึ้นนะคะก็เลยมองว่าโดยรวมแล้วเนี่ย sentiment การลงทุนวันนี้น่าจะอิงทางด้านเชิงบวกนะคะ หุ้นที่เรา แนะนำเข้ามานะคะในวันนี้หุ้นเด่นประจำวันนะคะมีสองตัวคือ บี ดี เอ็ม เอส กับ เค เค พี นะคะตัว บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยต้องบอกว่าประกาศงบไตรมาสที่สามออกมาดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดแล้วก็ตลาดคาดค่อนข้างมากนะคะจากการฟื้นตัวของ Margin นะคะที่ฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็ตัว เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยลดลงมากกว่าที่คาดด้วยนะคะแนวโน้มใน สี่ คิว คาดจะมีการฟื้นตัวต่อเนื่อง Q on Q มีแนวโน้มปรับประมาณการขึ้นนะคะหลังจากมี Analyst Meeting ในวันนี้นะคะส่วน เค เค พี นะคะก็เป็นหนึ่งในกลุ่มแบงค์ที่ดูน่าสนใจในเชิงของ Dividend Yield นะคะที่อยู่สูงสุดในกลุ่มนะคะหลังจากธปท.มีการอนุมัติให้มีการจ่ายตัวปันผลออกมาได้นะคะแล้วก็ประกอบกับเรามองในแง่ของรายได้ธุรกิจหลักทรัพย์นะคะที่น่าจะเพิ่มขึ้นตามมูลค่าการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็บล.ภัทรซึ่งเป็นบริษัทลูกมีส่วนแบ่งตลาดอันดับหนึ่งนะคะก็เป็นสองตัวที่เป็นหุ้นเด่นประจำวันที่เราเสนอเข้ามาวันนี้ บี ดี เอ็ม เอส กับ เค เค พี พอร์ตพอร์ตโมเดลของเรายังคงถือ Sabina Gulf Max แล้วก็เพิ่ม บี ดี เอ็ม เอส กับ เค เค พี เข้าไปวันนี้นะคะสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส ให้เข้าซื้อที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะคะ เค เค พี ที่ สี่สิบสามจุดห้า นะคะส่วน Technical Pick วันนี้สามตัวนะคะมี เจ ดับเบิลยู ดี นะคะ พี ที ที จี ซี แล้วก็ตัว ที เอ็ม บี ค่ะ
ค่ะก็ช่วงประกาศงบนะคะมาตัวแรกนะคะฮาน่านะคะฮาน่าเนี่ยต้องบอกว่ากำไรเนี่ยต้องต่ำกว่าคาดนะคะโดยไตรมาสนี้เนี่ย margin ค่อนข้างไม่ดีนะคะ เอ่อเนื่องเหลือในไตรมาสนี้เนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยก็คือ สามร้อยยี่สิบล้านนะคะเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ quarter quarter ลบไป ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างที่บอกว่า margin ค่อนข้างแย่นะคะลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะคะ เนื่องจากว่าต้องบอกไตรมาสนี้เนี่ยการขาย พี ซี บี เอ เนี่ยที่มี margin ต่ำเนี่ยมียอดขายเพิ่มเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองปีหกสามนะคะ ภาพรวมยอดขายเนี่ยลดลงอยู่แล้วนะคะก็ผลจากโควิดที่เกิดขึ้นนะคะเยียนเยียเนี่ยลดลงไปไป แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านเหรียญนะคะ โดยหลักๆเนี่ยต้องบอกว่าลดทั้ง พี ซี บี เอ แล้วก็ ไอ ซี นะคะ พี ซี บี เอ ลดลงแปด ไอ ซี ลดลงเก้านะคะแต่หากว่า quarter quarter เนี่ย ยอดขายเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะโดย พี ซี บี เอ เนี่ยบวกสิบสองนะคะ กับ ไอ ซี เนี่ยลดลงนะคะลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากบริษัทเนี่ยมีการจัดประเภทค่าใช้จ่ายใหม่นะคะทำให้รายการดังกล่าวเพิ่มขึ้นนะคะ ไตรมาสนี้มีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนสี่สิบห้าล้านนะคะ เอ่อทางฝ่ายมองลบกับงบที่ออกมานะคะซึ่งบอกว่าต้องบอกว่าน่าจะต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ด้วยนะคะส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อีกทั้งในไตรมาสสี่เนี่ยผลการดำเนินงานเนี่ยก็จะอ่อนลงตามเอ่อ quarter quarter อยู่แล้วนะคะตามปัจจัยฤดูกาลนะคะประกอบกับเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะคะ ทำให้ทางฝ่ายจะต้องปรับลดประมาณการลงหลังประชุมนักวิเคราะห์อีกครั้งนะคะณราคาปัจจุบันปรับลดคำแนะนำลงเป็นถือนะคะราคาพื้นฐานเดิมสี่สิบสามบาทนะคะตัวต่อมา ที วี โอ นะคะแม้ว่า ต้องบอกว่ากำไรบรรทัดสุดท้ายเนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะจากยอดขายที่น้อยกว่าคาดนะคะ แต่ต้องบอกว่าอุปสงค์ก็ดีขึ้นนะคะโดยยอดขายในไตรมาสสามเนี่ยเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ เยียร์เยียนะคะที่บอกว่าปริมาณการขายกากถั่วเหลืองเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะราคาขายลดลงนะคะ แล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองก็มีได้รับผลกระทบจากเรื่องปาล์มนะผลผลิตปาล์มที่เยอะขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่า margin เนี่ยก็ดีขึ้นนะคะเทียบกับปีที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าต้นทุนเนี่ยเอ่อขึ้นน้อยกว่า เอ่อราคาที่เพิ่มขึ้นนะคะค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะในไตรมาสนี้นะคะก็มีค่าใช้จ่ายในการตลาดเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มี อีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ในค่าใช้จ่ายบริหารเนี่ยก็คือในเรื่องของขาดทุนจากการตัดจำหน่ายสินทรัพย์ไป ยี่สิบห้า ล้านนะคะตัว ที วี โอ เนี่ยแม้กำไรจะต่ำคาดนะคะแต่ทางฝ่ายมีมุมมองมุมมองที่บวกนะคะต่อแนวโน้มผลประกอบการในช่วงที่เหลือของปีและปีหน้านะคะตามราคาถั่วเหลืองที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แนะนำทยอยซื้อนะคะจะปรับราคาพื้นฐานใหม่นะคะเอ่อแล้วก็อีกสองตัว ต้องบอกว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีมากๆนะคะสำหรับกำไรนะคะก็ตัวแรกก่อนละกันตัว เอส ที จี ที นะคะต้องบอกว่าได้ดีเพราะโควิดนะคะตัวโควิดเนี่ยทำให้ไตรมาสสามเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยชนะตลาดคาดนะคะออกมา สี่จุดสี่ พันล้านนะคะเพิ่มขึ้นถึง สามพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเยียนเยียแล้วก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะคะ Margin ไตรมาสนี้เนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์นะคะ หกสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะจากไตรมาสสองที่ว่าแบบดีๆแล้วนะคะก็ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง นะคะ volume เอ่อลดลง คิว คิว นะคะเนื่องจากมีปัญหาเรื่องการขนส่ง นิดหน่อยนะคะทำให้เอ่อ volume เนี่ยออกมา เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านชิ้นนะคะแต่ว่าราคาขายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ยังได้เรื่อง Economy of Scale นะคะตามปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ เอ่อค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของภาษีจ่ายเนี่ยต้องบอกว่าอัตราภาษีจ่ายเนี่ยเหลือเพียง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากได้รับ บี โอ ไอ เข้ามานะคะ ไตรมาสนี้มีกำไรรายการพิเศษเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าล้านบาทนะคะมีขาดทุนเอ่อมีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านแล้วก็มีขาดทุนจากการป้องกันความเสี่ยงหนึ่งร้อยเก้าแล้วก็เงินสนับสนุนจาก องค์การยางอีกเจ็ดสิบเก้าล้านบาทเข้ามานะคะ ตัว เอส ที จี ที เนี่ยต้องบอกว่าแม้พัฒนาการของเอ่อวัคซีนเนี่ยที่ออกมานะคะแต่ยังไม่สามารถใช้ได้เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวคำสั่งซื้อรอส่งมอบนะคะในเรื่องของถุงมือยางเนี่ยจะมีไปถึง หนึ่ง คิว หกห้า นะคะแล้วก็ไนไตรเนี่ยไปถึงกลางปีหกหกเนี่ยก็ยังจะสนับสนุนการเติบโตในปีหน้าด้วยนะคะการดำเนินงานที่ดีกว่าคาดนะคะและก็ทางฝ่ายเนี่ยจะปรับประมาณการขึ้นนะคะหลังประชุมนักวิเคราะห์ในเช้านี้นะคะเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางบริษัทก็มี ทำครบหมดทุกอย่างนะคะมีจ่ายปันผลนะคะหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะแตกพานะคะจากหนึ่งบาทเป็นห้าสิบสตางค์นะคะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเอาหุ้นไปคำนวณในดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะก็มีแต่เรื่องบวกๆทั้งนั้นนะคะตัวนี้นะคะคงนำคำแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานเดิมแปดสิบเจ็ดบาทนะคะ ตัวต่อไปเนี่ยลูกที่ดีแล้วก็หนุนแม่ด้วยนะคะก็คือ เอส ที เอ นะคะ ไตรมาสสามเนี่ยกำไร สองพันแปดสิบสี่ ล้านนะคะต้องบอกว่าดีที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยนะคะก็เนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะคะลูกดีนะคะออกมาเนี่ย ดีหลักๆเนี่ยมาจากตัว เอส ที จี ที เป็นหลักเลยนะคะเพราะว่าถ้ามาดูเฉพาะของศรีตรังเองเนี่ยเพราะว่าหดตัว quarter quarter นะคะเนื่องจาก ต้นทุนราคายางที่เร่งตัวขึ้นนะคะแล้วก็โดนเรื่องราคาขายด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ปริมาณขายเพิ่ม อ่ะโทษนะคะยอดขายเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ คิว on คิว นะคะ เอ่อเนื่องจากส่วนใหญ่เนี่ยมาตัวปริมาณการขายเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อ margin นะคะดีขึ้นนะคะเป็น สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากว่าการรวมงบของ เอส ที จี ที ที่มีกำไรที่ดีเข้ามานะคะมีรายการพิเศษที่เป็นด้านติดลบอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านบาทนะคะ ตัว เอส ที เอ เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าได้ปัจจัยหนุนจาก เอส ที จี ที ด้วยนะคะแล้วก็ธุรกิจหลักเนี่ยก็ต้องรอเรื่องความชัดเจนของเรื่อง เอ ดี ไปในปีนี้นะคะแล้วก็งบที่ดีเนี่ยทำให้บริษัทประกาศจ่ายปันผลก็คือห้าสิบสตางค์นะคะตัวนี้เนี่ยทางฝ่ายคงคำแนะนำซื้ออยู่นะคะราคาพื้นฐานเดิมสามสิบสองบาทก็เดี๋ยวจะมีการปรับประมาณการหลังประชุมนักวิเคราะห์ในเช้านี้เหมือนกันค่ะ
ตัว ซี อาร์ ซี นะคะก็มี Conference Call เมื่อวันศุกร์ โดยรวมก็มองภาพดีขึ้น ผู้บริหารมองภาพไตรมาสสี่เนี่ยเป็นบวกต่อ มา recap ไตรมาสสามนิดนึงก่อน ก็ปรากฏว่ากำไรเนี่ยก็ฟื้นตัวตามคาดหลังคลายล็อกดาวน์ ยอดขายก็กลับมาบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q มาจากกลุ่มแฟชั่นแล้วก็ Hardline ซึ่งก็คือไทยวัสดุ ขณะที่กลุ่ม food เนี่ยยังได้รับผลกระทบ ในสาขาที่มีนักท่องเที่ยว แล้วก็กลุ่ม food ที่เวียดนามเนี่ยเจอโควิดรอบสอง ในส่วนของค่าเช่าและรายได้บริการก็โตได้ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ถ้าเทียบ year on year ผลประกอบการยังอ่อนตัวนะคะ Same store sales growth เนี่ย ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรก แต่ดีขึ้น กว่า ลบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองที่เป็นช่วงล็อกดาวน์ ก็ CapEx ปี หกสาม เนี่ยก็ถูกปรับลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านบาท เก้า เดือนเนี่ยใช้เงินลงทุนไปแล้ว เจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งก็เป็นการรีแบรนด์สาขา Robin เป็น Central มีการเปิดสาขากลุ่ม food แล้วก็ Hardline นะคะ ไตรมาสสี่เนี่ยคาดว่าจะมีการลงทุนอีกประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ล้าน ซึ่งมองว่าบริษัทมีความเชื่อมั่นมากขึ้น จะเห็นได้จาก เก้า เดือนกับไตรมาสสี่เนี่ยงบการลงทุนค่อนข้างใกล้เคียงกัน ก็จะส่งผลให้ทั้งปีเนี่ย CapEx ประเมินไว้ที่ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านบาท ก็แม้ว่าจะลดลงจากคาดการณ์เดิมที่ หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาท มองไปในไตรมาสสี่เนี่ยผู้บริหารก็ยังมีมุมมองเป็นบวก มองธุรกิจในไทยเนี่ยยังฟื้นตัวได้จากมาตรการภาษีที่ให้แม้นักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่กลับมา ขณะเดียวกันธุรกิจฟู้ดที่เวียดนามเนี่ยดูดีขึ้น ก็คงเหลือแต่ธุรกิจแฟชั่นที่อิตาลีที่ยังมีการระบาดรุนแรงของโควิดอยู่นะคะสำหรับตัว อาร์ ซี ซี อาร์ ซี เนี่ยเราปรับคำแนะนำจากถือเป็นทยอยซื้อนะคะ มองแผนต่างๆที่เขาดำเนินการอยู่ ซึ่งรวมถึงการรวม Head Office นะคะ การปรับ ปรุง Margin โดยการปรับ Sales Mix แล้วก็การ Rebrand ก็จะช่วยประหยัด รายจ่ายได้ ถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทภายในปี หกหก นะคะ
ค่ะมาต่อด้วยตัว CENTEL นะคะก็ไตรมาสสามนะคะขาดทุนมากกว่าที่ทางฝ่ายแล้วก็ตลาดคาดค่อนข้างมากนะคะโดยแม้ว่าตัวธุรกิจอาหารนะคะจะปรับตัวดีขึ้น Q on Q นะคะซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่ทางฝ่ายคาดนะคะโดย Same Store Sales ติดลบอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแม้ว่าจะดีขึ้นจากไตรมาสสองนะคะที่ติดลบอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าตัวของธุรกิจโรงแรมนะคะ แม้รายได้จะดีกว่าคาดเล็กน้อยนะคะ Occ Rate อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ RevPAR ติดลบลดลงนะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางโรงแรมเองก็มีการขาดทุน อี บิทดา สูงกว่าที่คาดมากนะคะหลักๆก็มาจากค่าใช้จ่ายเงินอุดหนุนพนักงานนะคะขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็ขาดทุนจากการลงทุนโรงแรมในโอซาก้านะคะรวมถึงโครงการ Early Retirement นะคะซึ่งคาดว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะคะก็จะเข้ามาบางส่วนด้วยในไตรมาสสี่นะคะสำหรับแนวโน้มไตรมาสสี่นะคะทางฝ่ายก็คาด CENTEL นะคะก็คาดจะขาดทุนลดลงนะคะ Q on Q จากการที่ทยอยเปิดโรงแรมในไทยนะคะเพิ่มอีกหนึ่งแห่งนะคะแล้วก็ ในมัลดีฟนะคะสองแห่งนะคะประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะคะ occ rate ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งจะทำให้เปิดทั้งหมดอยู่ที่สิบสี่แห่งนะคะจาก ที่มีเป็นของตัวเองอยู่ที่สิบแปดแห่งนะคะแล้วก็มี ในเดือนธันวาก็มีวันหยุดยาวมากนะคะซึ่งมองว่าตัว occupancy rate ในไตรมาสสี่แล้วก็ตัว RevPAR น่าจะค่อยดีขึ้น Q on Q นะคะแล้วก็ไม่น่าจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามามากเหมือนไตรมาสสามนะคะแต่ว่าตัวธุรกิจอาหารนะคะยังคงทรงตัว Q on Q นะคะซึ่งฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดนะคะจากการบริโภคชะลอนะคะแล้วก็โครงการช็อปดีมีคืนนะคะทางบริษัทก็แจ้งว่าไม่ได้ช่วยอะไรมากนะคะแล้วก็การชุมนุมทางการเมืองนะคะก็มีผลต่อยอดขายบางสาขานะคะ ทั้งนี้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการทั้งปีหกสามแล้วก็ปีหกสี่ลงนะคะเป็นขาดทุนสุทธิที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ล้านบาทนะคะแล้วก็ปีหกสี่ขาดทุนที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะคะทั้งนี้ทางฝ่ายก็แนะนำขายออกไปก่อนนะคะโดยราคาพื้นฐานประเมินไว้ที่ ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
ค่ะมาต่อที่ True นะคะเมื่อวันศุกร์ก็มีการประกาศผลประกอบการนะคะประกาศกำไรสุทธิ สาม คิว หกสาม นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ล้านบาทนะคะก็ลดลงสูงนะคะทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ แต่หากไม่รวมรายการพิเศษนะคะที่เกิดขึ้นทั้งในช่วงของไตรมาส สาม คิว หกสอง แล้วก็ไตรมาส สอง คิว หกสาม เนี่ยจะพบว่า True เนี่ยยังมีผลขาดทุนปกตินะคะราว หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทนะคะซึ่งก็เป็นการขาดทุนเพิ่มขึ้นนะคะจาก สาม คิว หกสอง แล้วก็ สอง คิว หกสาม เนี่ยที่มีผลขาดทุนปกติที่ ศูนย์จุดห้า พันล้านบาทแล้วก็ ศูนย์จุดเก้า พันล้านบาทตามลำดับนะคะทั้งนี้ปัจจัยลบที่ยังกดดันก็มาจากรายได้รวมสุทธินะคะซึ่งอันนี้ไม่รวมกำไรจากการขายสินทรัพย์เข้า ดี ไอ เอฟ นะคะที่เกิดขึ้นในไตรมาส สอง คิว ไอ้ไตรมาส สาม คิว หกสอง นะคะที่ลดลง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแล้วก็ลดลง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะแต่หากเปรียบเทียบในส่วนของความสามารถทำกำไรนะคะจะพบว่า gross margin มีการปรับตัวดีขึ้นนะคะ year on year ทั้งธุรกิจการให้บริการแล้วก็การขายนะคะ หนุน Gross Margin รวมเนี่ยแตะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สาม คิว หกสอง ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะหากแต่ลดลงจาก สอง คิว หกสาม ที่จาก ยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงแม้ภาพแนวโน้มปกตินะคะของทางด้าน True เองผลดำเนินงานก็อาจจะยังมีโอกาสขาดทุนต่อนะคะแต่ด้วย อี บิทดา นะคะที่ทางฝ่ายก็เห็นการเติบโตขึ้นต่อเนื่องแล้วก็คาดว่าจะดีขึ้นนะคะด้วยความเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจ Convergence ในด้านการสื่อสารนะคะที่สามารถจะตอบสนองตอบโจทย์ผู้บริโภคได้นะคะทางฝ่ายก็ยังคงคำแนะนำนะคะทยอยซื้อนะคะขณะที่ราคาพื้นฐานนะคะอยู่ระหว่างปรับไปใช้ปีหกสี่ค่ะ ด้านออกนะคะก็ประกาศกำไรสุทธิไตรมาสสามนะคะที่ สี่สิบ ล้านบาทนะคะลดลง สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดนะคะจากรายได้ที่ต่ำกว่าคาดนะคะซึ่งหลักๆก็มาจากรายได้การประมูลรถยนต์ที่ลดลง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะซึ่งถือเป็นสัดส่วนรายได้หลักจากการให้บริการของบริษัทนะคะมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็เป็นผลที่กดดัน Gross Margin รวมก็ปรับลงมาอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก ห้าสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม คิว หกสอง แล้วก็ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สอง คิว หกสาม นะคะขณะที่ เอส จี แอนด์ เอ นะคะด้าน Amount ก็มีการเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็ Q on Q นะคะแต่เมื่อและเมื่อเทียบกับรายได้ที่ลดลงนะคะก็ทำให้ เอส จี แอนด์ เอ to Sale เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะคะทั้งจากไตรมาส สาม คิว หกสอง แล้วก็ไตรมาส สอง คิว หกสาม ค่ะ นอกจากนี้เองนะคะด้วยการปรับไปใช้มาตรฐานบัญชีใหม่นะคะ ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก นะคะที่เริ่มมีผลบังคับตั้งแต่ปี หกสาม ต้นปีนะคะก็ทำให้ทางด้านออกนะคะมีการรับรู้ต้นทุนทางการเงินนะคะเพิ่มขึ้น ห้าจุดห้า ล้านบาทค่ะแต่ลดลงเล็กน้อยจาก สอง คิว หกสาม ที่ ห้าจุดเจ็ด ล้านบาทนะคะแล้วก็ส่งผลต่อตัวภาพรวม Net Margin นะคะมีการปรับตัวลดลงนะคะเป็น ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สาม คิว หกสอง ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด แล้วก็ สอง คิว หกสาม ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ค่ะ ถึงแม้กำไรสุทธินะคะจะออกมาแย่กว่าคาดนะคะแล้วก็อาจทำให้กำไรสุทธิทั้งปีนะคะหกสามที่เราประเมินไว้นะคะอาจจะสูงเกินไปนะคะโดยกำไรเก้าเดือนนะคะมีคิดเป็นอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีนะคะแต่ทางฝ่ายนะคะก็มีมุมมองบวกนะคะต่อทางด้านธุรกิจของออกเองนะคะที่คาดจะยังได้ประโยชน์ในอนาคตนะคะจากเศรษฐกิจไทยนะคะที่ยังคงเปราะบางนะคะซึ่งก็คาดจะช่วยหนุนในส่วนของจำนวนรถจดประมูลมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นค่ะทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อค่ะที่ราคาพื้นฐานปีหกสี่ที่ สิบสามบาทหกสิบสตางค์ค่ะ
ต่อที่สวัสดิ์นะครับรายงานกำไรไตรมาสสามนะครับมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับสูงเป็นประวัติการณ์นะครับและสูงกว่าที่ทางฝ่ายคาด โดยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ โดยการเปลี่ยนวิธีการตั้งสำรองนะครับจากการตั้งตามแนวทางของธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นตั้งตามมาตรฐานบัญชี ที เอฟ อาร์ เอส เก้า นะครับทำให้มีการโอนกลับสำรองนะครับและเป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้กำไรในไตรมาสนี้เพิ่มสูงขึ้นนะครับ สินเชื่อไตรมาสนี้นะครับกลับมาเติบโตนะครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว หลังจากไตรมาสก่อนมีการหดตัวนะครับทำให้สินเชื่อเติบโตจากสิ้นปี หกสอง แล้วนะครับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year to date และการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับตามมาตรการธนาคารแห่งประเทศไทย ทำให้ เอ็น พี แอล นะครับลดลงเหลือ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสเดียวกันปีก่อน ทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรปี หกสาม นะครับขึ้นเป็น สี่พันสามร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับจากการตั้งสำรองที่น้อยกว่าคาด จากเดิมที่คาดกำไรไว้ที่ สี่พัน ล้านนะครับปรับราคาพื้นฐานขึ้นด้วยนะครับเป็น หกสิบสอง บาทอย่างแนะนำซื้อนะครับสำหรับสวัสดิ์
ต่อนะครับตัวช.การช่างนะครับก็งบดีกว่าคาดนะครับ ดูไตรมาสนี้เดิมเนี่ยเราก็คิดว่าบริษัทลูกเขาเนี่ยก็มีจะ มีปันผลจากลูกนะครับแล้วก็มี กำไรจาก ซี เค พี ที่ฟื้นตัวขึ้นมานะครับซึ่งเดิมเนี่ยตลาดอาจจะมองไว้สามร้อยกว่าๆสี่ร้อยนะครับทีนี้ออกมาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยมาจากไหนครับมาจากการขายหุ้น ซี เค พี นะครับมีกำไรประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านก็เลยทำให้กำไรมาสนี้กำไรโดดเด่นนะครับถ้าดูทรงกำไรแล้วในระยะสั้นนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีงานใหม่เท่าไหร่นะครับตอนนี้มี backlog อยู่ประมาณ สามหมื่น ล้านนะครับก็ยังดูเหนื่อยๆอยู่ในเรื่องของธุรกิจก่อสร้างแต่ว่าในเรื่องของบริษัทลูกนะครับ ซี เค พี บี เอ็ม ค่อยๆดีขึ้นนะครับเราก็คิดว่ากำไรจากบริษัทร่วมจะช่วยอุ้มๆไปได้นะครับสำหรับในธีมของการประมูลเนี่ยคิดว่าต้นปีหน้าจะมีสีส้มนะครับแล้วก็บริษัทเองตอนนี้ก็มีความคืบหน้าในการประมูล เขื่อนที่หลวงพระบางนะครับคิดว่าปีหน้าอาจจะมีรู้ผลนะครับเพราะฉะนั้นดูทรงปีหน้าเนี่ยถ้ามีประมูลภาครัฐจากในประเทศและต่างประเทศเนี่ยทำให้ backlog ของเขาน่าจะกลับมาก็เลยมองว่ากำไรของเขาน่าจะถึงจุดต่ำสุดนะครับก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ยี่สิบสามบาท ตัวกัฟนะครับก็กำไรดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับคือกำไรออกมาเก้าร้อยเจ็ดสิบล้านเทียบกับตลาดประมาณแปดร้อยหกสิบเจ็ดล้านนะครับรายได้ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ารายได้ส่วนที่เป็น ไอ พี พี อะครับมันจะเป็นค่าพลังงานจะลดลงตามค่าก๊าซนะครับส่วน ไฟฟ้าอุตสาหกรรมอ่อนลงนะครับแม้ว่าจะดีขึ้นจาก คิว สอง นะครับไฟฟ้าจากเวียดนามรายได้สัมปทานมาท่าเรือมาบตาพุดเริ่มเข้ามาแต่ยังไม่มาก อี บิต Margin ดีขึ้นนะครับเพราะต้นทุนพลังงานก๊าซลดลงนะครับรายได้ปันผลสูงขึ้นจากการที่มีเงินปันผลจาก InTouch เข้ามานะครับรับรู้ขาดทุน เอฟ เอ็กซ์ นะครับทำให้กำไรลดลงถ้าไม่รวม เอฟ เอ็กซ์ นะครับดูจากกำไรปกติเนี่ยกำไรเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับแนวโน้ม คิว สี่ น่าจะรับรู้โครงการพลังลมที่ซื้อมาเมื่อ คิว สาม จากที่เยอรมันนะครับรวมถึงการขยายกำลังการผลิตก็ยังหนุนการเติบโตไปข้างหน้าอีกนะครับยังไม่รวมการลงทุนเพิ่มเติมที่เขาคิดว่าน่าจะทำ เอ็ม แอนด์ เอ หรือว่าเข้าไปซื้อดีลต่างๆนะครับจากเงินเพิ่มทุนเนี่ยศักยภาพการเติบโตยังมีอีกมากยังแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน สี่สิบ บาทตัวอีกตัวนึงครับตัว อี เอ นี่กำไร ค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังนะครับผมมองกำไรเนี่ยที่ประกาศมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต่ำกว่าที่ตลาดคาดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย กำไรไตรมาสนี้ลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็มาจากธุรกิจพลังลมแสงอาทิตย์ลดลงนะครับ โดยที่ พลังลมเนี่ย มีกระแสลมที่ค่อนข้างอ่อนลงนะครับเลยแล้วก็ ไฟฟ้าพลังลมเนี่ยมีสัดส่วนรายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตโรงไฟฟ้านะครับก็เลยทำให้รายได้ลดลงขณะที่ไบโอดีเซลเนี่ยกลับมามีกำไรนะครับก็ยังน้อยอยู่นะครับกลีเซอรีนก็ยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นฐานกำไรจากสองธุรกิจหลังเนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นธุรกิจโรงไฟไฟฟ้าพลังลมเนี่ยแล้วก็แสงอาทิตย์ยังเป็นธุรกิจหลักซึ่งพลังลมอ่อนลงทำให้กำไรรวมๆเนี่ยลดลงต่ำกว่าคาด คาดว่ากำไรปีนี้อาจจะไม่โตนะครับเพราะว่าพลังลมที่ต่ำกว่าคาดแล้วก็มีค่าใช้จ่ายการดำเนินงานเพิ่มในการเตรียมเข้าสู่ธุรกิจ อี วี นะครับก็คงต้องไปดูปีหน้าแล้วครับเพราะปีหน้าเนี่ยมีการส่งมอบรถ อี วี ที่เลื่อนไปปีหน้านะครับก็คิดว่าฐานกำไรปีนี้ที่ต่ำแล้วก็ธุรกิจ อี วี ที่กลับมาในปีหน้าโดยการส่งรถส่งมอบรถแล้วก็พลังลมที่กลับมาค่อนข้างปกติในปีหน้ามากกว่าก็น่าจะหนุนให้กำไรกลับมานะครับราคาหุ้นยังไม่มีอัพไซด์นะครับงบที่น่าผิดหวังแรงหนุน อี วี ที่ต้องรออีกนิดนึงระยะสั้นไม่มีปัจจัยเร่งแนะนำขายครับ
ครับต่อในส่วนของทองคำนะครับทองคำเนี่ยวันนี้ทางฝ่ายเรามองว่ายังคงทิศทางขึ้นต่อได้นะครับในช่วงเช้าเนี่ยก็ยังคงปรับตัวขึ้นต่อนะครับเอ่อล่าสุดก็คือผ่านแนวต้านที่หนึ่งแปดเก้าศูนย์ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวปัจจัยยังคงเป็นปัจจัยเดิมนะครับยังไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเท่าไหร่นะฮะสำหรับทองคำเป็นเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า เราจะอัปเดตสักนิดครับว่าตอนนี้สำหรับตัวผู้ติดเชื้อเนี่ยจริงๆเอ่อทั่วโลกเนี่ยก็คือทำ new high ในส่วนของตัวผู้ติดเชื้อใหม่รายวันนะครับ หกแสนหกหมื่น รายในของสหรัฐเนี่ยก็ทำ new high เช่นกันครับในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเอ่อราวๆสัก หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน รายนะครับซึ่งก็ทำให้ตอนนี้ในส่วนของบางรัฐนะครับผู้ว่าบางรัฐก็สั่งอย่างเช่นรัฐแคลิฟอร์เนียรัฐเอ่อโอเรกอนแล้วก็ตัวของ วอชิงตันนะครับก็มีการแบบเอ่อทำล็อกดาวน์บางส่วนนะครับเป็นเรื่องของการจำกัดการเดินทางนะครับก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่ว่าเอ่อเริ่มจะกลับมากังวลตัวโควิดเนี่ยค่อนข้างหนักขึ้นอีกครั้งถึงแม้ว่าตอนนี้คุณทางทรัมป์เนี่ยจะยังไม่ไม่ประกาศนโยบายล็อกดาวน์ทั่วประเทศนะฮะแล้วก็คาดว่าจะยังไม่ดำเนินมาตรการนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยก็คือตอนนี้ความต้องการดอลลาร์ก็ลดลงไปครับผมในส่วนของตัวดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะครับยังคงทิศทางการอ่อนค่า แล้วก็ตัวทองคำเนี่ยก็ได้รับแรงหนุนจากตรงนี้ไปนะครับ ส่วน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยถ้าดูในวันศุกร์ที่ผ่านมายังคงเป็นแรงขายอยู่นะครับขายออกมา ห้าจุดสองห้า ตัน นะครับก็เลยยังคงมองว่าตัวทองคำเนี่ยถ้าในแง่ของ sentiment นะครับโดยรวมตอนนี้ก็ยังคงตอบรับในเชิงบวกในแง่ของสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแต่ว่าแรงหนุนที่จะให้มันขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่เข้ามาในตอนนี้นะครับในกรอบของวันนี้เราก็เลยประเมินว่าตัวทองคำน่าจะยังคงอยู่ในกรอบที่ในทางขึ้นต่อนะครับกรอบให้เป็น trading long สำหรับตัว จี โอ แซด สองสิบ ครับที่ หนึ่งแปดแปดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นะครับ spread ระหว่าง spot กับตัวฟิวเจอร์อยู่ระหว่างสามเออประมาณสามเหรียญครับ สำหรับโมตลาดเช้านี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ